เฮ้ย นี่มัน
หยุดหยุดเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเองอะ
ดีจังชอบรายองวูมากๆเลยอะค่ะ ดีจังเป็นแฟนคลับของรายองวูนะคะ
ดีจังครับ
ค่ะ
คุณรู้ไหม คุณน่ารักมากๆเลยนะครับ
แกไปฟัดกับหมาแมวที่ไหนมาวะ ดูสภาพดิคนนี้
คงเป็นแฟนคลับสาวๆนี่แหละ
ฉันต้องเก่ง เท่ เต้นเก่งนะ แค่ยอเนี่ยเขาถึงจะพอใจภูมิใจว่ามีแฟนคลับอย่างฉัน
เป็นติ่งเขาเนี่ยถ้าทำความดีไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของเขาเนี่ยมันก็น่าขายหน้าจริงนะครับ
สิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะ
ภูผา นี่นายกำลังจะบอกว่า ออปป้าของฉันเป็นคนไม่ดีเหรอฮะ
แรยองวูลั่น นักเรียนสาวในภาพหลุด ชื่อว่าดีจัง เป็นแฟนคลับโรคจิตที่แอบขึ้นห้อง
อุตส่าห์มาเสนอตัวถึงที่นี่แล้วนะ